เราจำเป็นต้องตามเขาไหมอะ ไม่น่าหรอกมั้งใช่ไหมลีออน เดี๋ยวนะขอมาดูของก่อนที่เราจัดการกับชาวบ้านไม่มีของให้เหรอ จำได้ว่าของมันเยอะอยู่นะ เฮ้ย โอ้ผลักบันไดลงด้วยอะถ้าผลักแล้วก็กระโดด <laughs> ฮ่าค่อยเท่ ประตูเขาไม่ออกทางนั้นกันหรอกเขาออกทางนี้กัน แล้วก็บันไดขึ้นไป ทำตกแล้วก็ต้องทำคืนด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวนะกระสุนไม่พอเพราะว่ากระสุนหมดอ่ะปืนพกแทน reloading ตรงนี้มีกระสุน50นัดแล้วก็ มีคนขายของสงสัยตรงนั้นขายไม่ดีเลยขยับมาขายตรงนี้ ยินดีต้อนรับ ดูหน่อยสิ ไม่ต้องพูดเยอะจะดูของ ดูเหมือนจะมีของมาใหม่ใช่ไหม เดี๋ยวนะ ตรงนี้เป็น0ตรงนี้ไม่เป็น 20,000 เดี๋ยวนะทำไมขายแบบนี้เนี่ยจะซื้อแล้วก็ย้ายมาตรงนี้อ่ะฮะแล้วก็ซื้ออีกอันมาใส่ไว้ตรงนี้ เดี๋ยว ตรงนี้ขายหมดแล้วมีของให้ซื้อเพิ่มไหมอ่ะไม่มีแล้ว <laughs> ขอบคุณครับไว้เจอกันรอบหน้าตรงนี้มีอะไรไหมมีที่เซฟ แล้วก็กระดาษดูหน่อยเขียนว่าอะไร เมื่อไม่นานมานี้ฉันได้รับแจ้งจากลอร์ดแซนเดอร์ว่าคนของเรายิงเฮลิคอปเตอร์ทหารสหรัฐตกมันไม่ควรมีสิ่งรบกวนจากภายนอกอีกสักพักในตอนนี้เว้นแต่รัฐบาลสหรัฐอเมริกาจะกำหนดว่าใครคือผู้ทรยศพวกเขาสามารถเลือกปฏิบัติการลับได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเราต้องใช้เวลานี้ให้เป็นประโยชน์และยึดหญิงสาวนั้นไว้ชาวอเมริกัน2คนสามารถออกจากดินแดนของเราได้โดยใช้เส้นทางในเส้นทางหนึ่งจาก2เส้นทางเท่านั้นนี่คือที่ที่เราจะหยุดพวกเขาเราจะใช้กองกำลังของเราให้มากที่สุดเราจะปรับใช้กานาโดจำนวนมากในเส้นทางในเส้นทางหนึ่งเพื่อให้แน่ใจสำหรับเส้นทางอื่นเราจะออกงานไปยัง UG กาเนตเส้นทางใดที่พวกเขาใช้เจ้าตัวแทนนั่นกับหญิงสาวจะไม่มีวันออกมาจากที่นี่ไปตลอดชีวิตอ่าฮะแล้วก็ save เสร็จตรงนี้เหมือนจะไม่มีของมีแค่กระดาษแล้วก็ที่ save นะฮะ ตรงนี้หมดยังอ่ะเดี๋ยวขอค้นดูรอบๆก่อนนะเผื่อมีของให้ เดินเล่นยามฝนตกอ่าฮะ <laughs> เดี๋ยวนะมาเดินเล่นดูของไม่มีเลย เดินเล่นตอนฝนตกไม่มีอะไรเลย น่าจะมีแต่ตรงนี้นะใช่ไหมเป็นคันโยกใช่ไหม เอาไว้เพื่อเปิดประตู เราจะเปิดประตูซ้ายหรือขวา ซ้ายแล้วกัน อ๋อมันเปิดตรงนี้นึกว่าเปิดที่อื่น ดูซิทางซ้ายมีอะไรบ้างต้องดูทางซ้ายก่อน เปิดประตู เปิดมาก็อยู่กันเต็มเลยนะโดนไปก่อนเลยระเบิด3ตัว มีเงินให้700เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้ อย่างนี้มันต้องใช้ แล้วล่ะ นี่ไง เดินเท่ๆเดินแบบเท่ๆได้กินเธอมา1ต้น แล้วก็เปลี่ยนเป็นปืนพกโอเค ตรงนี้มีของ ขอของหน่อยได้ไรเฟิลมา2นัด อ่ะขึ้นข้างบน อ่าฮะขึ้นข้างบนเสร็จมี2คน นี่ไง อีกคนนึง อีกคนนึง โหเตะทีหัวขาดเลย ลีออนนายจะเตะโหดไปไหนเนี่ย เตะทีนึงหัวขาดเลยเนี่ย นี่ไง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอุ๊ย อุ๊ย โอ้ยไม่โดนทำไมไม่โดนเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอกลับกันแป๊บนึง อ่ะตั้งหลักแป๊บนึง หลบหลบหลบหน่อยแอสลี่ นี่ไง นี่ อ้าวตายหมด เสียงเพลงจบอย่างนี้แปลว่าตายหมด มีตังค์ให้900เดี๋ยวขอ reload ก่อนนะ reload ให้ครบทุกกระสุนเลยอันนี้ก็ต้อง reload แล้วก็ไรเฟิลก็ reload แล้วก็ SMG reload ให้หมด reload เสร็จเรียบร้อยใช้ shotgun เลยแล้วกัน3นัดไม่เป็นไร ตรงนี้มีบันไดงั้นลง โอ้อย่างนี้คนมาเยอะขนาดนี้มันต้อง แล้วก็ขึ้นข้างบน เฮ้ยเดี๋ยวแอสลี่โดนแป๊บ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 เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งลง พี่จะลงไปไหน เดี๋ยวพี่ไม่ต้องเลย กลับมานี่ กลับมานี่ นี่ไง นี่ แล้วก็เอา shotgun มา แอสลี่ขึ้นมาไหมนะอ๋อแอสลี่ขึ้นมาอยู่ จัดการใครดีก่อนเนี่ย เฮ้ยตรงนี้คนหนึ่ง หลบไม่ไง ลงไปก่อนเลยไอ้สองคนนี้อย่าขึ้นมา อย่าได้ขึ้นมา อ่ะ ขอส่องหน่อยแล้วกัน ขอส่องหน่อยแล้วกัน มา นี่ไง ฉึกฉัก โอ๊ยไม่ได้ นี่ไงไม่ต้องเอาขึ้นมา เฮ้ยตรงนั้นเหมือนจะมีคนมานะ แต่ไม่เป็นไร มันเดินช้าขอเอาไอ้พวกนี้ก่อน แล้วไอ้ตัวนี้ก็หันมา เพียว พาว ไม่ตายไอ้ตัวนี้ไม่ตายแป๊บหนึ่งนะ ตาย ลงไปไม่ต้องขึ้นมา ใครขึ้นมาเนี่ย อุ้ยกลายร่างแล้วตัวนี้ ตายไปตัวหนึ่ง ใครบอกให้ขึ้นมาลงไป ไม่ต้องขึ้นมา ช่วงนี้งกไม่ให้ขึ้น ใครให้ขึ้น ใครให้ขึ้นมา ฮะใครให้ขึ้นเอาตายแล้ว เอาตายหมดแล้วแต่อีกตัวหนึ่ง เหมือนจะเห็นนะผมเห็นนะไอ้ตัวนี้ เห็นนะ โอ้โหโอเค กระสุนไรเฟิลเหลือนัดหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนเป็นปืนพกออกมาข้างนอกกลายร่างไหมไม่กลาย ได้กระสุนเพิ่มมาอีก50นัดก็ดีอยู่เตะบันไดลงแป๊บนึง แล้วก็โดดลงไปข้างล่างเพราะว่ามันเห็นกุญแจอยู่ที่คอผู้หญิง ตอนนี้เราได้กุญแจแคมป์แล้วนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ได้รูบี้มา มีของให้ตีด้วย ตรงนี้ได้กระสุนเพิ่มมาอีก10นัด ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวแอสซิลี่โหลดลงมาก่อน ตรงนี้เอ้ยเหมือนเป็นทางไปใช่ไหมเดี๋ยวขอสำรวจก่อนนะเพราะว่าตอนนั้นตอนผมเดินมันเห็น บันไดอีกที่หนึ่งอะ แล้วก็ขึ้นบันได ก่อนที่เราจะลงมาตรงนี้ผมเห็นบันไดแล้วก็ของให้ตี ขอเก็บของก่อนนะ ตรงนี้ก็มีทางให้ลงอ่ะเดี๋ยวจะลงลีออน โธ่ ตรงนี้มีของให้ตีหนึ่งที่ ไม่ได้เลย ตรงนี้มีกระสุนลูกซองทำไมไม่ลงมาเอาตรงนี้ก่อนเนี่ย
Where are you going, Leon?
เดี๋ยวขอโทษแป๊บนึงนะ ขอโทษ เดี๋ยวไปรับ รับเสร็จแล้วใช่ไหม พอรับเสร็จแล้วเอาบันไดขึ้น พอบันไดขึ้นแล้วใช่ไหมปิดบันไดขึ้นไป แอสซิลี่ตามขึ้นมาใหม่นะ <laughs> จะลงมาทำไมเนี่ย ขอ reload กระสุนก่อน อันนี้ก็ reload ได้เพิ่มขึ้นมา5นัด แล้วก็กระสุนปืนกล reload แล้วก็เป็นปืนพกก่อนนะฮะเพราะว่ากระสุนปืนพกยังมีเยอะอยู่ เปิดประตูโดยใช้กุญแจแคมป์ ตอนนี้เราใช้ camp key เรียบร้อยเปิด อ่า ฮะ
Where are you going, Leon?
อ๋อขอโทษขอโทษลืม เดี๋ยวเปิดไปใหม่ <laughs> ลีออน ขอโทษแอสลี่ลืมทำไมไม่ลงบันไดมาดีๆกันเนี่ย ทำไมต้องรอให้โดดลงแอสลี่ ลงบันไดก็ได้นะ อ่ะ สงสัยกลัวไม่เท่ ตรงนี้แล้วก็ทางนี้ อ่าฮะ เฮ้ยเฮ้ยใคร อุ้ยตรงนี้น่าจะมีระเบิดนะเนี่ย ไม่มีระเบิดปะโถ ไม่มีระเบิด ผมไม่มีระเบิด โอ้อยู่กันเยอะเลยแอสลี่มานี่ก่อน โหน่าจะมีระเบิดนะเนี่ย ระเบิดจะดีมากเลยถ้ามี ไม่มีของ โอ้ยได้กระสุนนึกว่าได้ระเบิดปะโถ กวาด กวาด มาดี มาดี เข้ามาเข้ามา เข้ามาระเบิดไม่ต้อง ปืนกลก็ได้ แล้วก็ลูกซองมา โป๊ะ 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 มาดีมาดีเฮ้ยตัวนี้กลายร่างแป๊บนึงโอ้ยตัวนี้กลายร่าง ใช้ให้ลีออนก่อนเลย ตัวนี้กลายร่างแป๊บนึง โอ้ยออกไปอย่าพึ่ง อย่าพึ่งมายุ่งออกไปก่อน แอสลี่ตามมานี่ แล้วก็นี่เลย นี่ไง กระสุนเหลืออะไรมั่งเนี่ย โอ้ยโดนอีกแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ยตัวนี้ก็กลายร่างอีก โอ้ยไอ้นี่ก็มา แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เปิดประตูไปก่อน พอเปิดไปเสร็จแล้วก็ใช้ยาให้ลีออนก่อนเลย พอใช้เสร็จหันกลับมา รอมันเปิดประตูมา แต่เอ๊ะมันจะเปิดประตูอยู่เหรอ เฮ้ยเปิดอยู่ นี่ไง นี่ไง โอ้ยเหมือนจะกลายร่างมาเพิ่มแล้วเนี่ย นี่ไง นี่ไงไปแล้วตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง หมดยังไง เปิดไปช้าๆนี่ไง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 โอ้กว่าจะหมด โอ้ยกระสุนเกือบหมดตัวดีนะที่เก็บกระสุนมาเยอะ อุ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ได้กระสุนเพิ่ม ของ ปืนกลนะฮะ อ่ะ รีโหลดก่อน ชืบโอเค เดี๋ยวเผื่อเจอคนเยอะๆมันจะได้แบบยิงทันนะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา reload ปืนพกก็ไม่ต้องก็ได้มี9นัดอยู่ ตรงนี้น่าจะมีระเบิดนะ ถ้ามีคือแบบเยี่ยมอ่ะบอกเลยว่าโคตรโคตรดีอ่ะถ้ามีระเบิด โยนทีเดียวก็หายเกือบหมดเลยนะ ไม่น่าโยนเลยตอนนั้นอ่ะเอ๊ะ3ตัวรู้สึกเสียดายเลยพอมาเจอตรงเนี้ย ตรงนี้มันเยอะกว่า3ตัวแบบโคตรเยอะเลย โอ้ไม่น่าเลยเปิดประตูเลยแล้วกัน ตอนนี้เราได้เอาไม้ออกจากประตูแล้วนะแล้วก็เปิดประตูเข้าไป มาที่ไหนนะเอ๊ะเดี๋ยว เอ๊ะคุ้นๆนะฝั่งเนี้ย แล้วเราจะไปยังไงอ่ะ ช่างมันแล้วกัน แต่อยากไปอะอยากไปซื้อของ พี่น่าจะขายกระสุนนะพี่ขายกระสุนผมบอกเลยว่าพี่รุ่งมากอะ ร้านพี่แบบขายดีอะ บอกเลยว่าร้านพี่ขายดี ประตูที่มันไม่เปิดฉันเดาว่านี่คงเป็นเส้นทางเดียวที่จะออกจากหมู่บ้านนี้ แสงตรงนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นเครื่องสแกนตานะ ผมอยากให้พี่มาขายตรงนี้ทำไมพี่ไปอยู่ตรงนั้นนะไม่ขายให้ผมเลย ไม่เป็นไรเรามาทางนี้ก็ได้ ตรงนี้เงียบจังเลยนะมีเสียงจิ้งหรีดดังดังมากเสียงจิ้งหรีด อันนี้คืออะไรอ่ะ เอ๊ะ ตรงนี้เราต้องไปใช่ไหม อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่กดไม่ได้ ถ้ามาตรงนี้เราต้องรอขึ้นใช่ไหม เอาไม่ต้องรอ เอาตอนนั้นมันไม่ได้มาให้เรานะทำไมมันเอ้ยเดี๋ยว โอ้สูงเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  มันขึ้นมาทีละตัวสองตัว อย่าให้โดนปลาหรือเปล่าถ้าโดนปลาเราจะตกไปตายไหม เพราะว่ามันโดนยิงนัดเดียวมันตกลงไปเนี่ย โอ้ย reload แป๊บ แล้วมันมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย มาจากไหนเยอะแยะ ไอ้ตัวนั้นตกใกล้ๆนะตายเลยเหรอ ตกแค่นั้นนายตายเลยเหรอ โอ้โห ตกสูงเหมือนกันนะตกตรงเนี้ย จากตรงนี้ตกมาตรงนี้สูงเหมือนกันนะ แล้วก็ตาย โหเยี่ยมเลย <laughs> ตรงนี้ลง โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไร เลี้ยวขวา กล่องตีได้ไหม เอาตีไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ขอ reload ก่อน กระสุนจะพอไหมเนี่ยหายไปเกือบหมดเลยอะตอนเนี้ย เปิดเข้าไปข้างใน มีอะไรไหมมี ตรงนี้คงจะเป็นที่ควบคุมลิฟต์มันจะดีกว่าไหมถ้าฉันไม่ไปยุ่งกับมันเพราะว่าฉันต้องใช้มันกลับ อ๋อเป็นที่ควบคุมลิฟต์นะฮะตรงนี้ มีของให้ไหม มีกระสุน ตรงนี้โอ้ยแอสซี่อย่าพึ่งนะ เปิดมามีระเบิดแฟลชอันนี้ใช้ดีมากเวลาโดนลุม ผมบอกเลยว่าเยี่ยม ไม่มีอะไรแล้ว โอเค เอาไปข้างนอกกัน มา ตามมา แอสซี่ออกประตู เราออกหน้าต่าง เท่ดี ตรงนี้มันจะเป็นทางเข้าไปไหนอะไปในถ้ำ ดูหน่อย เอ้ย อุ๊ย อุ๊ย ระเบิด ระเบิด มันมีไอ้ตัวระเบิด แป๊บนึง สวย กระโดดข้ามแป๊บ เก็บกระสุนมา เดี๋ยวนะ เราต้องใช้ยาก่อน ให้กับลีออน โอเค ตรงนี้ไม่มีของแล้วใช่ไหม อ่ะ ขึ้นบันไดกัน ขึ้นมา เอ้ย เอ้ย เหมือนได้ยินเสียงคน ได้ยิน ผมได้ยิน ผมได้ยินนะ ไม่อยากให้มันกลายร่างเลย กลายแน่นอน นั่นไง โอ้ย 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 เตะ เตะ นี่ไง นี่ไง ไม่อยากให้มันกลายร่างเลย เอาไม่ได้ของอีก ตรงนี้มันมีเลือดด้วย ที่นี่คงใช้ทำพิธีกรรมอะไรบางอย่าง ตรงนี้เหมือนจะเป็นที่บูชายัญเลยใช่ไหม ได้ของแล้วก็กลับ รีโหลดให้เรียบร้อย กระสุนเหลือ15กับปืนกล โอเค พอได้อยู่ ลงบันไดแบบดีๆไม่ได้ โดดลงมาแอสลี่ โอเค ไปต่อ กระโดดข้ามต้องมีตัวอะไรมาหาเราอีกแน่นอน ทางไปมาง่ายนะ แต่ทางกลับต้องมีแน่นอนอะเฮ้ย เดี๋ยว มีทางไป ตรงนี้มีทางไปไหนอะหวัดดีพ่อค้า มี save ให้ด้วย save ก่อนเลย save เสร็จแล้วก็พ่อค้าขอดูของหน่อย โหมีของเต็มอ่ะตรงเนี้ย
Got a selection of... What are you buying?
อยากได้ นะ มีให้ไหม นี่ไง First Aid ซื้อมาได้กี่อันเนี่ย2อันไหม ขออีก ขออีก เอาหมด เอาพ่อค้าขายแค่นี้เองเหรอ โอ้ไม่เป็นไร แต่เก็บกระสุนแล้วกัน ตรงนี้ไปไหนอีกอะมาทางนี้แล้วกัน พอเปิดประตูเข้ามาแล้วตรงนี้เป็นที่ไหนอะแล้วมาโผล่ที่ไหน เอ้ย ตรงนี้คือที่อะไรอีกเนี่ย มาโผล่ที่ไหนอีกวะเนี่ย เดี๋ยวนะ มีของให้เก็บแถวนี้ไหม
You better stay outside.
ฉันว่าเธอควรอยู่ข้างนอกก่อนนะ แอชลี่
Ashley, go hide.
ไปหาที่ซ่อนก่อน ได้เลย
Hasta luego.
โอ้โห รู้แล้วทำไมมันถึงให้ซื้อของ เดี๋ยวนะ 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 ต้องใช้นี้ก่อนเลย โยนไป โยนไป รู้แล้วทำไมเจ้าของร้านอยู่แถวนี้ มันต้องมีอะไรแบบนี้แน่นอน มันต้องมีอะไรแบบนี้แน่นอน แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ พี่ชาย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ กลับแป๊บหนึ่ง ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบน ขึ้นมาปุ๊บ ไปทางไหนดีเนี่ย มียา มียา มียาอีกที่หนึ่ง อย่า โอ๊ย โอ้โห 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 มาอะไรครับเนี่ย มาอะไรครับเนี่ย โอ้ โอ้ย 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 มันตบเราตก แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง มันตบเราตก แป๊บหนึ่งนะ มียาใช้ก่อนเลย ฮะ มีกระสุน เยี่ยมมาก reload อีก ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ มีกระสุนลูกซองมาอีก10นัด reload 1 2 ฉึกฉัก โป้ง หลบทัน โอ๊ย โอ๊ย โดนกอด โดนกอด แป๊บหนึ่ง ยังไม่คิดถึง แป๊บหนึ่ง อย่าเพิ่งกอด หวง หวง ช่วงนี้หวงตัว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ใช้ First Aid ได้ไหมเนี่ย ผสมกับอันนี้ อันนี้ ไม่ได้ มันต้องใช้กับอันนั้นอย่างเดียวอะ ไม่เป็นไร ใช้นี้ก่อนก็ได้ ไปทางนี้ก่อน ขึ้นมาทางนี้ เอ้ย มีกินเฮิร์บ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ผสมยาก่อน ปึ๊บ combine กับสีเขียว อ่ะฮะ เหลือแต่ใช้นะฮะแต่เรายังไม่ใช้ขอขึ้นบันไดก่อน ขึ้นแป๊บหนึ่งขึ้นแป๊บหนึ่ง ขึ้นแป๊บหนึ่งขอเก็บของ ตรงนี้ด้วย ได้ red herb โอ้อย่า บอกว่าอย่า อุ้ยตบเราตกอีกแล้ว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมันตบเราตกอีกแล้วขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนปุ๊บ แล้วก็ ใช้อันนี้อ่าฮะ แล้วก็ปืนพกเพราะว่าเห็นถัง อยู่ใกล้ๆ ยังจะอยู่อีกยังจะลุกขึ้นมาอีกเอามันไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวมันยังจะอยู่อีก มันยังจะอยู่ได้อีกแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้ยน่ากลัว แป๊บหนึ่งทำไมมันห้อยไว้อย่างนั้นวะนะ เอาหาย นี่ไงมันมาทางนี้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง หัวหน้าหมู่บ้านเหรอหัวหน้าหมู่บ้านเหรอ มาดีมาดีวิ่งไปวิ่งมาได้มาดี มาดี ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆอ่ะ กระสุนไม่หมดก็ได้เรื่อยๆอ่ะ มา เอาไปไหนแล้ว ไปไหนแล้วมานี่ เอาโดดกันสนุกเลย โดดกันสนุกเลย ได้เรื่อยๆบอกเลยได้เรื่อยๆ ผมได้เรื่อยๆอ่ะ ไปไหนแล้วมานี่ เอาดีมานี่ผมก็ไปนู่นอ่ะ แล้วกระสุนลูกซอง เดินไปเรื่อยๆสลับไปเรื่อยๆมันมาปุ๊บเราก็มาทางนี้เรื่อยๆเรื่อยๆบอกเลยเรื่อยๆอ่ะ ได้เรื่อยๆอ่ะ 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 อ๋อเราต้องเอาตาของไอ้คนนี้ไปใช่ไหม ตอนนี้เราได้ตามาแล้วนะฮะ แต่ก่อนจะไปขอเก็บของหน่อยโอ้ได้ตังค์มา30,000โห เยอะเยอะโคตร เยอะโคตรโคตรแต่ ระเบิดตรงนี้ก็มีแต่เราไม่เห็นนะเห็นไม่ทัน แป๊บหนึ่งนะคงไม่ถล่มใส่เราใช่ไหม อยากได้ของก่อนอะเพราะว่าของมันเยอะมากตรงนี้ โอ้ได้ระเบิดมา2ลูกละดีอยู่ดีอยู่ ไม่เป็นไรถือว่าคุ้มได้ระเบิดอะ ได้สปิเนลมาแล้วก็ได้กระสุนช็อตกันมา5นัด reload ฉึกฉากโอเค หมดแล้ว ออกไปข้างนอกกัน ออกไปข้างนอกกัน กระโดด โหลดแบบหล่อเท่ มีแค่ลีออน เท่านั้น
Are you okay, Leon?
ใช่ โอเค โอเคเลยแอสลี่ เอาตรงนี้ไปไม่ได้ ช่างมัน กลับกันเถอะ เราได้ตาแล้ว กลับไปที่ที่เราควรจะไปนะ สู้กับบอสทีหนึ่งนี่ กระสุนคือหมดเป็นตับอะ กระสุนคือหมดไปเกือบทั้งตัว แทบจะไม่เหลือไว้ยิงตัวธรรมดาเลย มันแบบเยอะจริงอะ กว่าจะตายอะต้องยิงเยอะจริง พอฆ่าเสร็จแล้วใช่ไหม ฆ่าเสร็จต้อง save เพราะว่าเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เกมนี้ save เสร็จแล้วก็พี่ชาย ไม่ใช่พี่ชาย ขอซื้อของหน่อย อยากได้ของสเปรย์ก็ได้ สเปรย์ก็ได้พี่ ผมขออะไรก็ได้ตอนนี้จากพี่อะ ผมแนะนำนะพี่ เอากระสุนมาขาย เชื่อผมแล้วพี่จะรุ่งถ้าเอากระสุนมาขาย เชื่อผมนะ แต่ตอนนี้เราไปดีกว่า ไปทางของเราดีกว่า จะได้จบสักทีในด่านนี้ เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก เจอตัวแบบนี้ก็เหนื่อยนะบางที ไปทางซ้าย ขึ้นกันเถอะ ไป ไปกันเถอะ ตรงนี้พี่ชายมีฝาแฝดหรือเปล่า ทำไมพี่มีอยู่สองที่เลย ตรงนี้ก็มีอีกคนนึงเนี่ย เดี๋ยวนะพี่ พี่มีฝาแฝดกันเหรอ โอ้โห พี่มีฝาแฝด warp ไม่ warp warp ก็ไม่ใช่ เราได้ตาแล้วก็ใส่เข้าไป เปิดเรียบร้อย โอ้โห เปิดประตูมาก็เหนื่อยใจเลย อยู่กันเป็นคณะ จะเยอะไปไหนเนี่ยพี่ เฮ้ย เดี๋ยว รถนี่มันอะไรกันเนี่ย รถใครอะ แต่ไม่น่าใช่เพื่อนเราแล้วแหละ ขี่มาขนาดนี้ ไม่น่าใช่เพื่อนเราแล้ว ไม่ใช่เพื่อนเราแล้ว เดี๋ยว โอ้โห ความ โอ้ย เกือบโดน ไปดีกว่า เดี๋ยวมัน เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีคนใช่ไหม มีคนออกมาจากรถใช่ไหม โอ้โห อยู่กันเป็นแกง แบบแกงๆเลยอะ อยู่กันเป็นแกงๆอะ นี่ไง อยู่กันเป็นแกงอะ แกง โอ้ ดีนะมีระเบิดไม่มีนิด ไม่รู้จะวิ่งไปถึงไหนจะฆ่าหมดอ่ะ ดีละมีระเบิดสบาย ไปกันต่อดีกว่า กระสุนมา ตอนนี้ได้กระสุนเพิ่มมาละ reload รอเลยอ่ะ มาตรงนี้ต้องไปทางซ้ายก่อนแล้วกันเพราะว่ามีของ ฟัน อุ้ยได้อะไรมา เหมือนจะแพงนะ มาทางนี้เดี๋ยวซ้าย ต้องเข้าปราสาทใช่ไหมเนี่ย ไปขวาได้ไหม เราจะต้องรีบข้ามสะพานแล้วนะได้เลย เธอไปหมุนตรงนั้นนะ
Okay.
โอเค พร้อมกันนะ ไปกันเถอะ
Yeah.
ได้เลย โอ้จบแล้ว chapter นี้ตายไปโคตรเยอะเลย